มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับนะโอ้ยในเวลาใกล้จะสองโมงแล้ว ปอโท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  โอ้ สวัสดีครับ
ครับผม
ปอด คนบหรือตุ่นนี่
ตุน
ตุ่นปะ
โอ้มัวนี่เดียว
โอ้เมื่อนี้ผมก็เอาเสื้อ
เต้น
นะครับ
บ่มีแมงงอดเนาะ
บริษัทเนี่ย
โมมีโมมีสามีห้องโอกรถ
เอ อยันมีแมงงอดแมงกระเบาแมงอะไร
อืม มาดูครับกงซุนแปลงร่างนะครับนะ
มีเอเสียงเพลงนั่นเนี่ยฮะ
กางเกงกางเกงโอ้
ใช่มันเข้าอันนั้น
ปิดปิด
จับระเบิดเลยบัด้
โอ
เฮ้บอกใครเชียว
ที่กระดูมึงนู้ฮะ นี่มันสไตล์นี้
จะดูเม็ดเงินอีก
อืม อือหือปูป่านพระเอกเกาหลีปะนี่ สังซ่อนมาไหนสังซ่อน
อ๋อเทเท
อืม
อีหนึ่งเลยนะ
โอ้เนาะ
โอ้ใส่ทำงานมือนี้เลย ปู
ว่าไอ้หนุ่มเชียงรายถูกเสน่ห์แล้ว
อืม อืม
พักแล้วก็มันพอดีผมเลย
ปาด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 สังซ่อน ไปยืนเฮี้ยงเบิ่งสังซ่อนมึงนู้นไปยืนไปยืนเฮี้ยงกับสังซ่อนนู้น
โอ้ยคนละซ้อนเกินเลย
ซ่อนซ่อนหันหน้ามานู้นซ่อน โอ้ยกินขาดเลยบัดนี้สังซ่อน
มีมันตา
ลบ
มีมันตาคือวัดแห้งครับ
บ่ได้หรือบ่ได้อามาไปตามนี่
บ่ได้เอาแว่นตามา
ครับ
โอ้ยว้ายว้าย
อ๋อ
เออ ปานพระเอกเกาหลี อืม
บทเทียบเลยบทขากระเดฟเสื้อกระงามบาดนี่
อืม เบิ่งสร้างซ่อนเบิ่งสร้างซ่อนเบิ่งสร้างซ่อน โอ้โอ้บ่ต้องเว้าเนาะบ่ต้องเว้าเนาะ
บ่ต้องว่าบ่ต้องว่า
เพิ่นสิคิวเนาะ
ครับ
อืม นี่นะครับนะช่วง ตะตะวานนี่บ่นี่บ่
ครับ
ได้จักหลุมแล้วกงซุน
ได้สองลุมนี่แหละครับนี่ อันนี้ลุมแรกนี่
บ่แล้วตะตะวานนี่ไหม
แต่ว่านี่ก็จากบ่อนเฮาเทแล้วมาก็อยู่มันสิบกูบ่นี่
หึ
แปดหลุม
เออแปดหลุม
แปดหลุมบ่
ครับ
โอ
มื้อนี้จะเอาให้มันสุด
้ ขุดให้สุด
ปากเสามื้อนี้
ขุดให้สุดเลยมันบ่
ขาดให้มันสุดเลยจังลงเทื่อเดียวเลยบ่
โอ้
เบิ่งเอาข่อยตายังเครียด
เป็นเลยเลย
เออมันจัง้
โอ ย
ได้ไล่เทโตโมอย่างเดียวต่อเสาอย่างเดียว
เจอ เจอเจอแต่โตลงเดียวเอ้ย
โอ้ยคำหยัดลงหยัดลงเนาะไทยจกก็ได้เขา
ไปเบิ่งแม่โตฮะ โตไงมันโตเลยเมื่อวานนี่นะ
อืม ปาดโถบ่นึกบ่ฝันว่า พอ แปลงร่างไปก็ หล่อแบบนี้
โอ้ย
อืมอืมอืม ไม่ว่าวนะครับ สำหรับช่วงเช้ากันนะครับทีมช่างก็ พากัน ขุดหลุมก่อนเนาะขุดมันแล้วเลยบ่มื้อนี้บ่หรือในใด
เอามันจบเลยขุมมือ
เอาคือเป็นในนั้นคือบ่ไล่เทไปน้ำหลังพร้อม
ไล่เธอเดียวเลยเลยจัง
สิเทเทื่อเดียวเลยเนาะ
ครับ
ปาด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 ตัวให้
เทได้ทำได้ก็เอาพักบ่ายนี่เลยนี่
ภาคบ่ายนี่ก็เท อืม
แปดขุม
โอ้ มาหามเจอหยังหาม
โอ้ของนี้ครับ
ห่วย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  โอ้ ใส่ใส่ใส่เบิ่งเนาะ
ลึกอยู่ได้โอ้
โอ้
หาขยุง
แม่ขยุ
ไปพุ่นแห่งสินักแล้วฮะ มันยังก็
หาต้นขยุง
ขยุงแมงมี่
ไม่มี โอ้โหนะครับ เบิ่งมาเทียบเบิ่งหน้าตานี่ บ่าวซ่อนนี่เซอะ ผมเว้าเซอะ เถียงมอไซค์ไปนู่น โอ้ตกใจเบิด
มีให้จ่ายเงินให้แล้วเหรอ
อืม อ่าเจอนี่แหละคำคำว่า
เรื่องแล้วบ่
เจอต่อแม่นบ่ฮาม
ยังเหรอ
เรื่องใจเย็น
เออเงินอะไรเลย
นี่ละต่อแท้
โอ้โหเจอรากไม้นะครับ
มาแต่เช้าแท้
เช้าในไสเดี๋ยวนี้สองโมงแล้ว
พี่นาว่าฮะ เฮ้ยลุงเรียกวันไหนเนาะจะปลูกต้นไม้เห็นว่า จุบเห็นว่าอันนี้ เก็บไว้ให้ลุงเดียวอยู่ได้สักหลุมนึง มันว่านะ
ปาดผู้เท่แท้ๆแท้ผู้
เรียมจะเอาห้ามขึ้นดีกว่า
คน
ปลูกแน่นอนก็ได้ได้มันสิใคร เออ
นี่คือทีมงานในช่วงเช้านะครับเนาะ ขุดไปขุดมาเจอตอเจอหากเจอเออไปเห็นหากยาบ่นี่
เอาขุดไปขุดมาก็ยังสิเจอสมบัติ
สมบัติ
โลด
อืม
บ่เจอได้สมบัติคนละสิบัติ
เจอได้เลยก้อนลีก เสียด เก็บเบอร์อันลีกเต็มเจอเต็มเต็มเลยสมบัติ
ขุดลงไปก็สิได้จับ
ว้าว
เนาะคึงคึงเชือกจับระดับลงเนาะ
ครับ ได้ระดับกัดจับเอาหัวตอหม้อเลยก็ได้
คนช่างมีระดับอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มีระดับได้เบิ่งเนี่ยผู้
ทีนี้มันได้ศูนย์กลาง
เต็มยศ
มันนี่ นี่มันได้ center มัน
อ
ลืงมา
ม
ลงมาล้างอัน
นี่ center มันก็
อันนั้นน้องค่ะ
ครับ
ในห้องนอนน้องนะ
ป้าคอย คอยตั้ง ขนาดซูมใกล้ก็ยังบ่เห็นดังนะเนาะ ซายิ้มเต็มเลยนะฮะ
เดี๋ยวดอกมันจะได้ผัวพลัง
ได้ผัวฝรั่งเนาะโอ้โห
มึงบินไปเกาหลี
มาดามบ่ มาดามบึ้ง บึ้งสีมณีโชติ
แล้วมึงบินไปเกาหลีพู หาไว้หลายเงินล่ะ
ป้าคอยเจ้าคอยถึกรางวัลที่สามที่สี่ที่ห้า
พอเราจ้อยก็เก้าเนาะปั่นเปิ้ล
ยังบ่ได้ตรวจลอตเตอรี่อยู่เลย
พ่อมันหาเงินเก่งอยู่
ฮะแล้วลุงเดียวซื้อลอตเตอรี่อยู่ค่ะแม่ถึงรางวัลที่สามลุงเดียวว่าสิซื้อให้โมไซค์ โอ้ยตัว
ไปเลือกเอาเลยไป มันพุธนี่
เออ เสียจะคันเนาะ
อืม บ่ต้องนะโอ้ยดอกว่าหลายเรื่องหลายไปเลือกเอาเลยวันพุธ ตลาดนัด
ถ้าอยากได้เราไปเลือกเอาวันพุธลุงเดียวเอาได้มืออื่นมือฮือนี่
วันพุธวันพุธ
วันพุธ
เลือกเอา
ตลาดนัด
เอาพี่โนยังออกมา
บ่ออกมานะ นอนอยู่ในเฮือนฮะ
เอาแล้วนะส่วนเลย
แล้วก็มาต่อแล้วโอ้โหแต่ เสื้อนี้มันเป็นเสื้อเติมพลังเนาะเนาะ
โอ้ยเบลลี่ทันเลย
โอ้โห
อ้าวมึงบัด
ได้ใส่เสื้อรถ
เป็นทรงลงเซงเลงสวนทุนสวนพี่เฮ็ดน่ะนี่มึงบัดนี้โอ้ดีเนาะดีเนาะ
มึงนู้ผู้
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ย
ไปเสกโลโซบอกมานี่
ตัวเงาง่ายนี่เด้อสะ
โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเจอต่อ อุกอ่างเด้แบบนี้ของแท้เลยแถวนี้นะ พุละวิทย์ไปพุละ บ่ต้องสืบแถวนี้นะ ลายจนค่อยกระจำบ่ได้ว่ามันมีต่อบางใดแน่นะ
เอาสีชมพูนี่ไปล้างสะก้อนนี่
นี่นะครับนะ
ล้างแล้วก็พัด
ก็ส่วนมากก็จะมีแต่ตอไม้นะครับแถวนี้แถบนี้
เจ็บถูเฮือน ไปมาได้แบบนี้ ถ้ามาตั้งแต่เช้ายังบ่ได้เบียกอย่างเลย
เอาขวานนะบ่เด้อ
มีคนกำกับเฮ้ย
บ่เอาขวานนะบ่ได้ดอก
หาเวีย
ควานน้อยเนาะจ๊อกจ๊อกจ๊อกเอาเนาะ
เอาเนี่ย
เอาขวานกูเด้อ
รู้ว่าเพิ่นตื่นแล้วได้ มาตั้งแต่ตีห้าหมดตื่น
ขวาน
เฮ้ย
หนึ่งข้าวให้เพื่อนอะไร
ยัง
อืม
คาดว่ามองมองมองไปมองมานี่มื้อนี้นี่คาดว่านี่เกือบ เซ็ตหรือบ่เซ็ตนี่ต้องได้ลุ้นละมื้อนี้
เรื่องเดียว
ครับผม
ผลิตเทียมมือใหม่มื้อนี่
หวัดดีครับป๊อดโถ
สวยเนาะ โอ้เห็นบ่
อันจะไม่ให้ ล่อตาล่อใจนะ
เออ เอาไปเสียมมันกาก้าแล้วสักเดียว เสียมที่เอาไปแหละดิ
โอ้สุดยอดเลย ผมนะเบอร์ผมนั่นอยู่ผม บอกเล่าแหละ ผมอยากได้ขนาดเดี๋ยวนี้มาไว้ให้ลุงซี ผมจะได้สำนีนะนี่นี่สำนี ครับชัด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 หญ้านะในในในกระตางนะ
โอ้ขาดผุดเลยค่ะ
ลุงสีลุงสี
ครับ
เบื้องกงซุนนู้นลุงสี
ผมชวนเซอร์บอกนะ
หมูโนโพโนโพ
เสื้อก็หามาให้ใส่มันมีแต่แนวคาก
โพ แล้วเลยหลุมนึงเห็นบ่ แซงหมู่เลย
จะใส่เสื้อแล้ว
เด้ในในถุงในเสื้อกันหนาวไว้ไปหาไว้อัน
ลองเรื่องอะไร
เข้าขึ้นผู้ในถุงนั้นนะ
ในถุงนะบ่โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเค็มมะนาวมาให้แกง
ครับ เขียนไม่นาวแบบนี้
กินเป็นอยู่บ่
เป็นสิได้ลองแล้ววะ
เป็นเป็นได้ลองเนาะสังเดียวเนาะ
ครับ นี่ครับเสียมลุงสีนี่ก็ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะครับนี่ ทำเองนะครับ เบิ่งหนูเสียมมือลุงสี ถอดมาเบิ่งหนูฝีมือลุงสีครับนี่
ครับ
เสียมมือนี่โอ้ยนี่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 ครับ สุดยอดเลย อ่ะก็มาอัปเดตงานทีมงานลุงสีในช่วงเช้าเนาะขุดหลุม
ต้องต้องมี
ตัดใจเลยเนาะ เทตอนบ่ายแมันบ่ หรือจังไดหรือว่าที่อันอันนั้น
เบิ่งก่อนครับ
ขุดอย่างเดียวซะก่อนบ่
ครับเป็นแต่แล้วกัน จะเป็นแต่แล้วกันก้อน
ป้ามันต้องได้ลุ้นในลุงสีหากไม่หลายแถวๆนี้
ถ้าบ่เป็นแต่แล้วกันเทแล้วครับยามฝนตกฝนอย่างนี้
ฝนตกมันจะลงเนาะ
ครับ
ตกแล้วได้ครับบ้านผม ปลายฝนแล้วนะครับพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่า ละงมละงมผมก็เริ่มตุ๊ตุ๊ตีดแล้ว คัดจมูกน้ำมูกไหลคันศีรษะ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจมาอัปเดต ทีมงานให้ดูนะครับตอนช่วงเช้าสวัสดีครับ